ผิวของมะเขือเทศเนี่ยสวยมาก เป็นที่ต้องการของตลาด แปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้น เราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะ วันหนึ่งเป็นตันนะครับ และถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วย ไม่ต้องถามเลย รวยอย่างเดียวครับ เกษตรกรไม่จนอีกต่อไปนะครับ ถ้าเราเลือกใช้ไอสารตัวนี้อันนี้คือไม่ได้ยกยอปอปั้นนะฮะ ดีก็ว่าดีไม่ดีแล้วก็บอกว่าเหี้ยนะมาดูว่าทำไมมะเขือเทศที่เนี่ยมันถึงงาม เมื่อก่อนที่แปลงนี้เราใช้ปลูกไอ้หญ้าแคนกูล่าซึ่งที่ถ้าปลูกหญ้าแคนกูล่าแล้วทำให้ดินมันเสีย การปลูกผักเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนมันสูง ดินก็แข็งเหมือนเดิมฮะเนี่ยดินแข็งมากนะ แต่ดูฮะนี่คือพืชห้าวันนะครับ เขากินปุ๋ยแล้ว รากเขาเนี่ยสามารถหากินได้ปกติแล้ว จะให้สังเกตนะครับ ว่าดินแปลงนี้มันเค็มด้วย เห็นไหมเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อวานดูขี้เกลือขึ้นเลยนะเนี่ยที่เราเก็บอยู่เนี่ยนะทั้งๆที่มันเก็บมานานเลยเนี่ย ลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมาก จนแม่ค้าบอกว่าเออมันเหมือนลูกเท่ากับไข่ไก่เลยนะฮะเข้าใจไหมทั้งๆที่มันเก็บมานานนะครับ ตอนนี้นะครับไร่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลย มาดูว่าทำไมมะเขือเทศที่เนี่ยมันถึงงามทำไมผักตรงนี้มันมันถึงงามเราก็แนะนำว่าเราก็ใช้สารตัวนี้ในการปลูก ปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ย ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะ เมื่อรู้ว่าดีเนี่ย จะไม่บอกต่อใคร ก็จะแกะฉลากกันทิ้งนะฮะเขาเรียกว่ายาไม่มีฉลาก แต่อันนี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้รากออกเยอะๆให้รากหากินง่ายๆ ประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน แต่ถ้าทำตามที่หมอปลาบอก ต้องใช้คู่กับน้ำหยดครับ การที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ไอสารปรับสภาพดินบานเย็นเราทำง่ายมากเลย แค่เราเอาน้ำนะฮะนะฮะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นตัวเนี้ยผสมกับน้ำไปเลย เนี่ยเราเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหลายลิตรก็ได้เนี่ย แล้วก็เขย่าเนี่ยเพราะเราใช้ระบบน้ำหยด แล้วเราก็เอาน้ำตัวที่มีสารของบานเย็นเนี่ย ใส่ในท่อนี่เลยครับ ท่อตัวเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ใส่ในท่อไปเลยเนี่ย ใส่ในท่อทิ้งไปเลย พอเราเปิดน้ำปั๊บไอสารปรับสภาพดินบานเย็นเนี่ยมันก็จะไหลลงพืชทุกต้นเลย นี่คืออีกหนึ่งวิธีการที่ทำให้พวกเราเนี่ย ลดต้นทุนได้หลายอย่างในการทำระบบน้ำหยด เชื่อไหมว่าพื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบสามไร่เนี่ยสองไร่กว่าเนี่ย ผมจะได้น้ำแค่ชั่วโมงเดียว พอแล้วครับ พอแต่ถ้าเป็นระบบเอาน้ำใส่ในร่องที่เต็มเนี่ย ถ้าเป็นไดสองนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วเนี่ย วันหนึ่งไม่พอนะครับ และทำให้สภาพดินเนี่ยมันแข็งด้วย รากดินรากพืชเนี่ยก็จะหากินลำบาก แนะนำนะครับถ้าอยากใช้ให้เกิดผลเนี่ย ให้ใช้ควบคู่กับน้ำหยด ลดเวลา ลดปุ๋ยลดทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีเวลาไปนั่งเล่น เฟซบุ๊ก ด้วยเล่นไลน์ด้วย ถ้าเราใช้น้ำหยดแล้วก็ใช้สภาพตัวเนี้ย แต่ถ้าคุณยังใช้แบบเดิมๆอ่ะ ไม่มีเวลาเล่นไลน์ไม่มีเวลาเล่น เฟซบุ๊ก นะครับ เข้าใจนะฮะ ถ้าเรามองห่างๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นลูกมันหรอก แต่ถ้าเรามาใกล้ๆนะครับขอโทษนะฮะข้างในเนี่ยคือลูกมะเขือเทศทั้งนั้นนะครับบอกเลยว่าที่ตรงเนี้ยเค็มครับที่เอือดเค็ม ซึ่งปลูกในการปลูกผักเนี่ยจะให้งามแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นี่มะเขือเทศนี่เก็บมาได้เกือบเดือนนะครับแต่สภาพต้นเนี่ยมันเหมือนมะเขือเทศที่ยังไม่เก็บลูกเลยนะฮะดูนะฮะ ดูลูกนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาลูกที่ว่าใช้ได้แล้วฮะนั่นดูดูดูลูกนะฮะดกมากครับ อันนี้คือ มะเขือเทศตัวนี้เก็บได้แล้วนะฮะและทำให้ผิวของมะเขือเทศเนี่ยสวยมาก เป็นที่ต้องการของตลาด แปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้น เราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะ วันหนึ่งเป็นตันนะครับ และถ้าได้มะเขือเทศราคาดีด้วย ไม่ต้องถามเลย รวยอย่างเดียวครับเกษตรกรไม่จนอีกต่อไปนะครับ ถ้าเราเลือกใช้ ไอสารตัวนี้อันนี้คือไม่ได้ยกยอปอปั้นนะฮะ ดีก็ว่าดีไม่ดีแล้วก็บอกว่าเหี้ย นะ นี่เห็นไหมมันจะเป็นช่อบอกแล้วว่าที่งำๆเนี่ย มันก็สามารถทำให้ ลูกมะเขือเทศตากล้องดูนะเห็นไหมดกมากเลย มะเขือเทศสูงกว่าหมอปลาเยอะนะหมอปลาสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบสามนะฮะมะเขือเทศตรงนี้สูงสองเมตรกว่านะครับ คือเทคนิคของมันอ่ะที่มันทำให้มะเขือเทศมันมันดกมันงามแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ใช้ตัวเนี้ย ใส่ในสารน้ำหยดมาเลยตัวเนี้ยไม่ต้องเหนื่อยเราดูนะรากรากของต้นไม้เห็นไหมมันก็หากินได้ง่ายเลย เห็นไหมฮะ ผิวมะเขือเทศอ่ะสวยมากเลยนะครับ ฮะ เนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาดสารปรับสภาพดินนะบานเย็นฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กด subscribe นะหรือกดถูกใจในเพจหรือช่อง YouTube บานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและเกษตรกร บานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบานเย็นดีจริงๆครับหมอปลาการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ